นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การซื้อขายนะครับเจรจาต่อรองดี สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงินเสียบช่องวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขเจ็ดเลขสามและเลขสอง Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า โอกาสคือสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง ความสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจาก การลงมือทำ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ